เออสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม LUxier เช่นเคยครับ กับเกม อะไรวะ stickpage com เสนออบเอ่ม แล้วอยู่กับเกม Stick Figure Badminton นะครับ เราก็จะมาเล่นกันเลยดีกว่าครับ มันคือเกมตีแบดนั่นเองครับ ไม่มีอะไรมากครับ Advanced a Fishy Human Keyboard Control a lot of hard Fun อะไรอะ ไหนลองฟันดูก่อนนี้ Swing Move อ๋อ เอานะครับ ป้าบ เฮ้ยไอ้อ้า ตาย นี่ขนาดฟันนะเนี่ย เออ กูตบตรงนี้แม่งเลย ไอ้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  เอ้า เชี่ย อ๋อ เชี่ยโคตรโคตรกากอ่ะ อืม อืม เออดี คราวนี้ล่ะเราไปซะลูกชุดขันไม้ตายของข้า เอาไป อ่ามึงแพ้ อู้อู้อ๋อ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  เชี่ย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 แม่งมาโอ้ยเชี่ย เชี่ยโคตรกากเลยกู เอ้ย นั่น แม่งตีติดเนี่ยตัวเองเป็นรอบที่ห้าห้าเนี่ย เออ รอบที่ห้าเออคราวนี้ล่ะมึงแพ้กูแน่แต้มแต้มเสมอแล้ว เพิ่งพูดอยู่หยกหยกเสือกแพ้ เอ้ย หึ ใครทักอะไรมาวะเนี่ย แป๊บดิ อ่ะกูยอมให้มึง ไอ้นี่เลย เดี๋ยวดูดิ อ่ะกูเสิร์ฟเดี๋ยวด่วนใครส่งอะไรมา ไม่เคยเว้ย เอ้า เชี่ย แพ้แบว หนูยังไม่แพ้ค่ะ คุณแม่หนูยังไม่แพ้ หนูเทพค่ะ อ้าหนูแพ้เบล หนูแพ้เบลเออมันมีให้พอทำไมกูไม่พอตั้งแต่แรกวะ คราวนี้เราลองมาเล่นแบบไอ้นี่ดูครับ Advance อ่ะ สวิง อ่ะ โห อืม ไอ้โอ้ กูจะตีเป็นไหมเนี่ย อ้า เชียร์แม่งยากกว่าเดิมอีก อืมเอาไปเอ้า ควายเหอะ แพ้หลุดลุยครับท่านผู้ชม มันมันยากกว่าที่คิดไว้นะครับ เออ ได้ลูกหนึ่งละ มึงเอาไปเลย เชี่ยแล้วไง เหลือแต้มเดียว เอ้ยนี่ลูกตบ นี่ครับ movement เป็นเลิศ เชี่ย กูเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่า movement เป็นเลิศตายตาย ตายเบย ติดเน็ต มันติดเน็ตอะ ยวนยวนกูหน่อยเหอะยวนยวนกูหน่อย กูอุตส่าห์มาเล่นกับมึงละเออนั่นแหละสองเท่า ไอ้อ้อ สามละสองสามตี นานสามเท่า ไอ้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 เอาไป ไอ้ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย กูกูไอ้ อ้า เชี่ยเลยเลยลูกเดียว รอบสุดท้ายอะถ้ากูไม่ผ่านนะ กระโดดตบหาพ่อมึงเหรอ อ้า ไอ้ จะตก หนึ่ง หนึ่งสี่ จะทันไหมวะตอนนี้ อืม อ่า อ่า อ่า